สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ เดี๋ยวนี้พามาทำฝาเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพวกเวฟไอตัวนี้จะเป็นฝาของปี 2012 นะครับ จน 2011 นะครับ ถึง 2020 นะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับ ถ้าเป็นฝาตัวเก่ารุ่นแรกปี 2009 2010 นะครับ ก็ แป้นตัวนี้จะสั้นนะครับ สั้นนะครับ แล้วก็ลูกปืนแคมจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับจะทำเป็นฝาใส่กับลูก 53 มิลนะครับ ฝาลูก 53 วาล์วใช้เป็น 26 22 ID 26 IC 22 นะครับ ลูกค้าเลือกใช้นะครับ แต่ปกติวาล์วก็สเปคนี้แหละจะพอดีแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดวาล์วด้วยนะครับ เนื่องจากหลอดวาล์วหลวมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการทำนะครับ ว่า ทำยังไงกันบ้างนะครับสำหรับฝาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ let's go อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัดหลอดวาล์วออกกันก่อนนะครับหลอดวาล์วออกกันก่อนนะครับ ไม่ใส่ตัวหลอดวาล์วของเรานะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้เดี๋ยวอัดออกแล้วกัน นะครับ อัดออกก็ได้ตีออกก็ได้ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะ เป็นกล่องก้านเทนจิเฉยๆนะครับ อันนี้มาลองเวลาอัดก้านนะครับ จะได้เป็นรอย นะครับ อันนี้มีทั้งตัวอัดตัวตีนะครับ ที่ผมใช้นะครับ อาจจะได้ไม่เสี่ยงโดนมือเฉยๆนะครับ แต่ปกติผมก็ตีนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ นี่หลอดวาล์วออกมาแล้วนะครับ ทิ้ง นะครับ ไอเดิมถ้าจะขอกลับก็แจ้งได้นะครับ แต่บางทีชิ้นใหญ่ก็ไม่ได้ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราอัดหลอดวาล์วออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีวาล์วนะครับ22 26 26 22ครับ อันนี้หลอดนะครับ หลอดตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หลอดกันนะครับ ทีนี้ หลอดได้ตีมือนะครับ ตัวตีหลอดนะจ๊ะ ปึ๊บใส่น้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ ก็ค้อนแม่งซัดเลย นี่ก็วัดดูท้ายวาล์วนะครับท้ายวาล์วท้ายหลังหลอดนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้แคมที่ร้านด้วยนะครับ แคมที่ร้านสปริงที่ร้านนะครับ ก็จะเซตในแนวของทางร้านไปเลยนะครับ ก็จะง่ายนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับฝา ให้เซตระยะพวกนี้ไปเดี๋ยวที่เหลือก็ไปแยงนะครับ ไปแยงพงแยง pot แค่นั้นเองนะครับ แยงพงแยง pot เดี๋ยวจะมีคนถามว่าหลังหลอดใช้กี่มิลอีกนะครับ ก็หลังหลอดเดี๋ยวผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ไปทำตามกันแล้วมันไม่ใช่ตัวเลขที่เขาต้องการนะครับ ไปเซตจากหน้างานความเป็นจริงดีกว่ากับอะไหล่ที่ใช้นะครับ อย่าอ้างอิงจากอะไหล่ผมนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ผมไม่อยากให้อะไหล่ของท่านนะครับ มีปัญหา นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว reamer หลอดกันนะครับ มานี้มัน reamer นี่ก็คือ reamer นะครับ ชุดที่ผมใช้นะครับนี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้ นะครับ เดี๋ยวเรามา ream เบอร์แรกกันเลยนะครับ 4.96 ก่อนนะครับ อันนี้ไอเสีย ream ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่ง ID นะครับ นะครับ นี่เฉพาะเป็น reamer ที่ผมใช้เองนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ หลายแบบนะครับ ตามหน้างาน 4.96 ไปแล้วนะครับ ต่อไป 4.97 ตามหน้างานนะครับ ว่าเจอสถานการณ์งานแบบไหนก็ใช้ reamer ตัวนั้นนะครับ มีหลายขนาด นี่ยังไม่หมดนะครับ อันนี้คือชุด 5 มิลนะครับ ชุด 5 มิล ทั้งของใหม่ของเก่านะครับ มีแถวใหม่แถวเก่าแถวกลางนะครับ 4.5 เป็นอีกแบบนึงนะครับ แล้วก็มี 3.7 ด้วย แล้วก็ 5.5 นะครับ ผมใช้เองก็เยอะแล้วครับ ใส่วาล์วดูนะครับ อันนี้ 4.97 นะครับ 4.97 ก็เข้าได้แล้วครับ แต่จะเข้าแน่นๆ เราเก็บงานนี้นิดนึง เรียบร้อย แค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปปาดบ่าอีกที แล้วก็จะมาเก็บงานอีกทีนะครับ เราก็เลย จำเป็นต้องเอาตึงๆนะครับ จำเป็นต้องเอาตึงๆนะครับวันนี้ เราก็จะตึงๆนะครับ นี่ ตึงๆนะครับ ตึงๆกดลงอยู่นะครับเนี่ย แต่ก็จะตึงๆมันจะ ไม่ตึงช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ที่ไม่ตึง ช่วงเป็นข้อต่อมาจะตึงนะครับ อันนี้วาล์วมันจะมีข้อต่อนะ นี่ แต่มันก็จะลงแบบลื่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะลื่นกว่านี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ นี่ อันนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ อันนี้ overlap เราก็จะกำหนดเองนะครับ เนื่องจาก ให้มันอยู่ที่แคมได้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปปาดบาวาแล้วนะครับ ไปปาดบาวากันนะครับ มานี้นะ ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ